ตำนานหมีทหาร Wojtek หมีสีน้ำตาลแสนรู้ที่ได้เข้าประจำการในกองทัพโปแลนด์จนได้ติดยศสิบโท หลายคนคงจะคุ้นกับภาพของสุนัขทหาร ตำรวจที่นำมาใช้ดมกลิ่น ค้นหาวัตถุระเบิด ยาเสพติด หรือแม้แต่การสะกดรอยตาม จึงปฏิเสธไม่ได้ว่าสัตว์หลายชนิดมีประโยชน์มากกว่าที่ใครหลายคนคิดนัก เช่นเดียวกับเจ้าหมีสีน้ำตาลตัวนี้ ที่กลายเป็นหนึ่งในทหารของโปแลนด์และได้กลายเป็นหนึ่งในหมีสีน้ำตาลที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ในเมือง Hamadan ประเทศอิหร่าน หมีสีน้ำตาลแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งถูกนักล่าฆ่าตาย ลูกของมันถูกช่วยเหลือไว้โดยชาวบ้านแถวนั้น และเด็กที่พบมันได้นำมันไปขายที่ตลาด ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพโปแลนด์ได้เดินทางผ่านหมู่บ้านดังกล่าวและทราบเรื่องราวของเจ้าหมีสีน้ำตาลที่ถูกเลี้ยงดูโดยมนุษย์ จึงได้ทำการขอซื้อเอาไว้เลี้ยงดูเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่กองทัพโปแลนด์ มันถูกตั้งชื่อว่า Wojtek เป็นภาษาโปแลนด์มีความหมายว่านักรบหน้ายิ้ม มันถูกพวกทหารเลี้ยงดูและปฏิบัติราวกับมันเป็นคน มีเตียงนอนเป็นของตัวเอง Wojtek มีนิสัยและทำตัวเหมือนเด็กผู้ชายจนคุณสามารถเห็นความเป็นมนุษย์ในตัวมันได้ และในช่วงแรก ด้วยความซนตามภาษาเด็กน้อย เจ้าหมีได้ก่อกวนคนในค่ายเช่น มันชอบแกล้งคนที่กำลังจะนอนด้วยการเกาะหัว อยากเล่นด้วย อยากกอด ต้องการคนคอยดูแล หรือแอบกินไข่หลายสิบฟองที่เป็นอาหารเช้าของทหาร อย่างไรก็ตาม ด้วยความน่ารักและไร้เดียงสาของมัน ทำให้เพื่อนทหารต่างรักและผูกพันกับมันอย่างรวดเร็ว เจ้าหมีตัวนี้ถูกเลี้ยงดูโดยเหล้าและไวน์ ของโปรดของมันคือเบียร์ มันสามารถดื่มเบียร์ได้ครั้งละสองขวดด้วยความรวดเร็ว รวมถึงยังสามารถสูบบุหรี่ได้เองด้วย มันจะสูดควันและกินบุหรี่เข้าไปทั้งมวล แต่จะต้องให้ทหารจุดบุหรี่ให้ เพราะมันจุดไฟเองไม่เป็น Wojtek ถูกเลี้ยงดูโดยกองร้อยสรรพาวุธกระสุนปืนที่ ยี่สิบสอง ของโปแลนด์ หลังจากผ่านไปหนึ่งปี Wojtek เริ่มตัวใหญ่ขึ้นและดูน่ากลัว มีบางคนไม่กล้าเข้าใกล้เจ้าหมีเวลาถ่ายรูปหมู่ มันชอบเล่นมวยปล้ำ ด้วยความใหญ่โตของมัน จะต้องให้ทหารลุมปล้ำกับมันถึงสี่คน โดยได้มีบันทึกไว้ว่า ถึงแม้จะต่อสู้กันรุนแรงเพียงใด แต่ Wojtek ก็ไม่เคยทำให้พวกเขาบาดเจ็บเลยสักครั้ง มันไม่มีเจตนาจะทำร้ายผู้อื่น โดยสังเกตจากตอนที่เล่นมวยปล้ำกัน เจ้าหมีจะเก็บซ่อนกรงเล็บไว้เป็นอย่างดีเพื่อไม่ให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม โปแลนด์ต้องทำสงครามกับอิตาลี ทำให้ Wojtek ไม่สามารถเดินทางร่วมไปกับกองร้อยที่เลี้ยงดูมันได้ หากยังไม่ใช่ทหาร มันจึงถูกติดยศสิบโทพร้อมสมุดประจำตัวทหาร ให้อย่างเป็นทางการเพื่อร่วมเดินทางไปด้วย มันปฏิบัติหน้าที่ของทหารได้เหมือนกับทหารทั่วไป เช่นการออกเดินลาดตระเวนเป็นระยะทางไกลและกลับมานอนในเต็นท์ของทหาร มันนั่งรถลำเลียงของทหารในการปฏิบัติภารกิจขนส่ง โดยมันจะชอบนั่งที่เบาะหน้า ทำให้สร้างความน่ากลัวให้กับพวกหัวขโมยได้เป็นอย่างดี Wojtek ชอบเล่นน้ำ และเป็นเรื่องยากที่จะทำให้มันขึ้นจากน้ำ มันจะขึ้นจากน้ำก็ต่อเมื่อสังเกตเห็นเพื่อนทหารของมันกำลังจะออกไปปฏิบัติภารกิจ มันก็จะขึ้นจากน้ำทันที ในการรบที่เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ทางบกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุโรป Wojtek ได้เข้าไปอยู่ที่ใจกลางของสนามรบ และไม่เป็นความจริงตามที่กล่าวว่ามันไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใด Wojtek หวาดกลัวต่อเสียงปืนใหญ่และเสียงการต่อสู้ที่ไม่หยุดหย่อน มันนั่งแอบอยู่ที่มุมมุมหนึ่งด้วยความหวาดกลัว และในตอนนั้น มันได้สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้น เฝ้าดูท่าทีและพฤติกรรมของทหารและได้เริ่มเข้าช่วยเหลือเพื่อนของมัน ซึ่งในช่วงการรบที่วุ่นวาย Wojtek ได้ช่วยเหลือทหารโดยการแบกกระสุนปืน และลูกระเบิดแก่ทหารในกองทัพโปแลนด์ที่เนินเขา เมื่อทหารขับรถขนลูกระเบิดขึ้นไปจอดที่เนินเขา ทหารก็จะขนลังกระสุนปืนใหญ่ที่มีน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สี่สิบ กิโลกรัมไปยังจุดยิง โดยทหารจะส่งลังกระสุนปืนใหญ่ให้ Wojtek มันรับด้วยอุ้งเท้าของมันขนไปเก็บยังที่เก็บและกลับมารับลังต่อไป มันช่วยเหลือพวกเขาได้เยอะจริงๆ และมันเองก็เต็มใจที่จะช่วยจนได้เป็นส่วนร่วมสำคัญในการทำงานของทหารในจุดนี้ เรื่องราวของมันจึงถูกนำไปใช้เป็นสัญลักษณ์หมีแบกกระสุนประจำกองหน่วยขนส่งที่ ยี่สิบสอง ของโปแลนด์ ภายหลังเสร็จสิ้นสงครามดังกล่าว Wojtek ถูกส่งไปประจำการที่สกอตแลนด์ ที่ซึ่งกองทัพของมันตั้งฐานที่มั่นอยู่ ที่สกอตแลนด์เปรียบเสมือนสวรรค์ของหมี มันได้ว่ายน้ำ ได้เล่น บางครั้งพวกทหารก็พามันนั่งรถไปเที่ยวในเมือง ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้นั่งในที่เก็บสินค้าด้านหลัง แต่มันนั่งที่เบาะหน้าข้างคนขับ ซึ่งมันก็เป็นจุดสนใจของคนในสกอตแลนด์และสื่อเป็นอย่างมาก รวมถึงเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสกอตแลนด์และโปแลนด์ สี่ปีถัดมามันถูกปลดประจำการจากทหาร พวกเขาไม่อยากให้มันกลับไปที่โปแลนด์ เพราะมันจะต้องถูกนำไปเป็นตัวนำโชคและการโฆษณาชวนเชื่อของพรรคคอมมิวนิสต์อย่างแน่นอน มันจึงถูกส่งตัวไปที่เลี้ยงดูในสวนสัตว์เอดินบะระของสกอตแลนด์ภายใต้เงื่อนไขพิเศษ คือ ทันทีที่โปแลนด์เป็นอิสระ หมีจะถูกส่งคืนและไปโปแลนด์พร้อมกับผู้ดูแล มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าของ Wojtek ที่จะต้องจากลากับเพื่อนทหารของมัน โดยมันรู้ตัวว่าจะต้องจากลากับเพื่อนทหารของมัน ตอนที่สังเกตเห็นผู้ดูแลคนสุดท้ายร้องไห้และเดินจากไป มักจะมีทหารโปแลนด์แวะเวียนมาเยี่ยมและโยนบุหรี่ให้มันอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงการไม่ปฏิบัติตามกฎของสวนสัตว์ ด้วยการเดินเข้าไปในกรงหมี และเล่นมวยปล้ำกับ Wojtek อย่างที่เคยเล่นกันมาก่อน วันที่ สอง ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม หลังจากอยู่ในสวนสัตว์มานาน สิบหก ปี อดีตหมีทหารแห่งกองทัพโปแลนด์ก็ได้จากไปอย่างสงบด้วยอายุราว ยี่สิบสอง ปี ในปัจจุบัน ยังคงสามารถพบเห็นต้นไม้ที่มีรอยกรงเล็บของ Wojtek เรื่องราวของมันอาจเป็นแค่หนึ่งในสีสันที่เกิดขึ้นในสงคราม แต่จากความรู้สึกของเพื่อนทหารโปแลนด์ Wojtek คือมิตรภาพสุดมหัศจรรย์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ที่จะทำให้คุณต้องทึ่งและซาบซึ้งใจเกินจะบรรยาย